มาเลยค่ะ วันนี้ชวนเที่ยวตลาดนัดเปิดใหม่ใกล้บ้านป้านิดเดียวเองค่ะ
ทำเองค่ะ แต่ว่าหนูจะทำมาจากบ้านเพราะว่าเรากลัวเรื่อง
ป้าทุนดีพาชมตลาดนะคะ
ใช่
แล้วก็หนูจะใช้เนยทอดไม่ใช้น้ำมันค่ะ
เดินอุ่นเครื่องไปก่อน
Facebook ค่ะ เอ้ย YouTube เดี๋ยวจะบอกชื่อช่องให้
ของกินหลากหลายค่ะ ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นตรงไหนก่อนนะคะ ดูไปเรื่อยๆนะ ป้าจะมาถ่ายทำอีกครั้งค่ะ ร้านนี้นะคะเป็นก๋วยจั๊บที่อร่อยที่สุดเลยค่ะ ทางเข้าศาลากลางอ่ะเป็นเจ้าเก่านะคะ ตรงข้ามกับ ร้านเภสัชใหญ่ๆสักร้านหนึ่งอ่ะ ป้าดีใจเจอเขาที่นี่
แป๊บนึงเดี๋ยวหนูขอจัดให้มัน
ไม่ ไม่ถ่ายหนูไม่ถ่ายหนู
อ๋อถ่ายให้ลูกดูเหรอ
จ้ะ
หมายถึงว่าจะจัดให้มันเต็มจะได้สวยๆไม่ห่วงเลยนี่
ไม่เป็นไรหรอกคนขายสวยอยู่แล้วลูก
นี่
คนขายสวยอยู่แล้ว
กานิจิวะเกงกุอาริกาโตโกเชบะเตไอยองอาซิโย
I can't speak Japanese.
Yeah.
Speak Thai and English only.
รถคันนี้คุ้นๆค่ะ ป้าเพิ่งนึกออกนะ เขาขายอาหารอยู่ในมุมลับๆของราชบุรีค่ะ วันนี้เขาเปิดตัวด้วยลาซานญ่า น่าทานมากเลยอ่ะ คราวหน้าป้าต้องไปอุดหนุนแน่นอนค่ะ อาหารปรุงสำเร็จค่ะ หลายอย่างเลยอ่ะ ป้าถามเขาแล้วบอกว่าทำเอง ทำสดๆใหม่ๆร้อนๆเลยอ่ะ
ทำเองเหรอ
แล้วก็มาขายที่นัดนี่นะคะ
บ้านอยู่ไหน
หน้าใหม่แต่ดูสะอาดสะอ้านดีค่ะ
ทานอะไรดีคะโกโก้ชาไทยชาเขียว แล้วก็มีเนสกาแฟ เจาะเลยเหรอคะ
ขนมอบนานาชนิดค่ะ แยมโรลแล้วก็เอแคลร์อีกหลายอย่างเลยน่าทานทั้งนั้น เจ้าของร้านออกตัวว่าทำป้ายแล้ว
ไม่มีชื่อเนาะ
แต่ยังไม่ได้เอามาแขวนนะคะ
ไม่ยังไม่มีชื่อ
ป้าก็บอกว่าไม่เป็นไรพร้อมกับรอยยิ้ม หลากหลายของปิ้งย่างค่ะ ประเภทห่อหมกงบ น่าทานทุกอย่างเลยอ่ะ ป้าจะทานคราวหน้า
ติดหน้าหนูก็ได้ใช่ไหม
ไม่เป็นไร รอติดได้
อุ๊ย หนูพี่ชายเหรอลูกเหรอ
โอ้หลาน พาหลานมา ถ่าย
นี่ทำอยู่ที่ไหนอ่ะ
เนี่ยบ้านอยู่ตรงนี้ครับทำเอง
ตรงไหนคะ
มาเลยดอนแจ้งไปสอง
ป้าอยู่ในกรีนเวย์รู้จักกรีนเวย์ไหม
อ๋อกินเวเลยไปหน่อยครับ
เบอร์ เก่งจังเลยอ่ะเคยขายที่ไหนมาบ้าง
ไม่เคยค่ะนี่หนูเพิ่งจะลองทำขาย
บ้านอยู่ไหนลูก
บ้านหนูอยู่เขาช่องพาน
อุ้ยแล้วทำไมมาสักไกลเลยอ่ะ
พอดี แม่แฟนขายของในตลาดศรีเมืองก็เลยเช่าห้อง
เก่งมาก น่าทานมากเลย สะอาดค่ะ
เอาไปลง
ร้านนี้ชื่อดีนะชื่อตรงไปตรงมาดีค่ะ ไม่ต้องแกะเอง ป้าลองชิมแล้วค่ะเลือกมีปลาทูมีไข่ต้ม
ขายกล่องเท่าไหร่น้อง
มีไข่ทอดชะอมแล้วก็น้ำพริก
นี่ปลาทูครึ่งหนึ่งหรือเต็มตัว
กับน้ำปลายำเขาให้มาทั้งสองอย่างเลยอ่ะเขาคงเห็นสีหน้าป้าว่าอยากกินสองอย่างรักพี่เสียดายน้อง
ไหนมีที่หนึ่งคือ
อันนี้เปล่าอันไหนอันนี้เหรอ
ตลาดนี้นะคะอยู่ตรงทางแยกไปวัดดอนแจงอะค่ะ จะมีสะพานเลี่ยงเมือง และตรงนั้นจะมีโรงจำนำสีส้มๆอะ อยู่ใกล้กับ โรงเรียนดรุณาวิเทศค่ะ ที่จอดรถกว้างขวางยังบรรจุรถได้อีกหลายร้อยคันค่ะ ร้านนี้ชื่อว่าร้านเผ็ดซ่า เสียบไม้ อร่อยจริงค่ะ ไม้ละ5 บาทอ่ะจะซ่าเผ็ดขนาดไหนก็ต้องมาเลือกเอานะคะ มีทุกอย่างเลยกุ้งปูปลาหมึกไส้กรอก มีหมดละค่ะ ป้าบรรยายไม่ถูกแล้ว มันเยอะน่ากินทุกอย่างค่ะ